คอบอล X สวัสดีครับ COREBALLX ครับ สวัสดีในทุกช่องทางครับ วันนี้มาอัปเดตสภาพทีมของลิเวอร์พูลหลังจากเบรกทีมชาติกันไป มีข่าวดีอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับหรืออีบูลงฝึกซ้อมกับทีมได้แล้ววันนี้ มีนักเตะรายงานตัวคับคั่งเจอร์เก้นคล็อปยังคงรอกลุ่มนักเตะอเมริกาใต้นะครับเพราะว่าเพิ่งแข่งกันไปวันอังคารวันพุธที่ผ่านมานี่เองจะมาสมทบนะครับลิเวอร์พูลจะไปเยือนวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันเสาร์นี้แข่งเร็วด้วยนะฮะ 6:30 อ่ะไปดูภาพนักเตะต่างๆนะตามสื่อหลักของสโมสร กลับมารายงานตัวกันอย่างคึกคักผมว่าผมแบ่งเป็นกลุ่มดีกว่ากลุ่มแรกนี่คือกลุ่มที่ไม่ได้ไปไหนเตียโก อาคันโดรา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์รวมทั้งไรอัน กาเวนเบิร์ชอันนี้ถอนตัวจากทีม U21 เนเธอร์แลนด์ อิบราฮิมาโกนาเต้ก็อยู่ในกลุ่มที่ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าเขาฟิตแล้วลงไปวิ่งปลอฝึกซ้อมเรียบร้อยแต่เตียโก้ เทรนต์ก็แยกไปซ้อมตาม session ฟื้นฟูของตัวเองไปนะฮะส่วนกาเวนเบิร์สก็ไปรวมทีมฝึกซ้อมในสนาม อีกหนึ่งกลุ่มเป็นกลุ่มใหญ่เลยคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีนักเตะที่ไปรับใช้ชาติเนี่ย16 คนด้วยกันอย่างอาริซงเบเกอร์ วาตารุเอนโด เฟอร์จิลฟันไดหลุยส์ดิอาร์โดมินิกโซโบสไลดาวิดนูนเยส อเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาร่า โคดี้กักโป ฮาวิเอเลียต เดียโกโชตา คอสตาซิมิกัส แอนดี้โรเบิร์ตสัน เซฟานบาเซติช เบนโดควิวิน เคเรเฮอร์ทุกคนมาเกือบครบหมดแล้วยกเว้นกลุ่มอเมริกาใต้อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยแหละฮะทีมชาติโคลัมเบียบราซิล อุรุกวัยอาร์เจนตินาเพิ่งแข่งกันไปก็ยังไม่มีอลิซงแม็กอลิสเตอร์ ดิอาส นูนเยสซึ่งยังไม่เห็นในสื่อยังไม่เห็นภาพในสนามซ้อมเทรนต์มีเห็นภาพแวบหนึ่งแล้วก็ไม่เห็นในสนามซ้อมก็คงแยกไปตาม session ของตัวเองนะแต่มีไรอันกาเวนเบิร์ชครับอยู่ในสนามฝึกซ้อมนะอันนี้มีภาพบรรยากาศคึกครื้นครับนักเตะมารายงานตัวก็ไปชมกันได้ตามเว็บไซต์ของสโมสรอย่างเป็นทางการครับลงรูปไปแล้วนะฮะให้เราได้หายคิดถึงนะครับ เพราะสุดหล่อนี่เข้มเหลือเกิน <laughs> ฟอร์มดีมาก และบรรดานักเตะที่ไปเล่นทีมชาติหลายๆคนเนี่ยนะครับเราต้องทำใจเนิ่นๆนิดนึงว่าหลายคนอาจจะฟิตไม่ทันนะครับเพราะว่ามีเวลาในการฟื้นฟูร่างกายพักฟื้นเนี่ยน้อยและเราก็แข่งเร็วด้วยในวันเสาร์ นะ 6:30 โอ้โหมันไม่พอนะครับโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะอเมริกาใต้โดยเฉพาะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โอ้โหงานชุกงานหนักมากกรอบอย่างน้อยๆเนี่ยผมเชื่อได้เลยว่าอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แม็กกาเนี่ยน่าจะได้พักผมว่าเป็นโอกาสดีของไรอันกาเวนเบิร์ช อยู่ที่ว่าฝึกซ้อมเป็นยังไงเล่นดีไหมซ้อมดีไหมแท็กติกเป็นยังไงเข้าใจประมาณไหนต้องวัดดูนะครับเราก็จะได้ฟังเจอร์เก้นคล็อปมาแถลงข่าวก่อนเกมในวันพรุ่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งว่าแผนเป็นยังไงนักเตะมีความฟิตขนาดไหนโดยเฉพาะกลุ่มนักเตะอเมริกาใต้แต่ผมมองว่า rotation ก็ดีเราได้เห็นนักเตะที่เป็นดาวรุ่งต่างๆมาเล่นร่วมกันกับทีมชุดแรกหลังๆนี่มันดูกลมกลืนมันไม่ใช่แตกต่างกันมากจนเกิดช่องว่างระหว่างชุดแรกกับชุด2ถ้า rotation มันก็ดีนะฮะเพราะว่าสภาพนักเตะมันกรอบมาเนี่ย ถ้าใช้งานต่อเนื่องผมว่าเดี๋ยวเจ็บยาวมันจะไม่คุ้มผมเชื่อว่าขุมกำลังเราพอทดแทนกันได้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสของคนนี้แหละไลอัน กาเวนเบิร์ชคิดว่านะ <laughs> หลายคนก็กำศึกหนักโอ้โหงานชุกนะอย่างแม็กกาแต่บางคนก็ เงียบเหงาแทบไม่ได้ลงเลยมันสวนทางกันอย่างยิ่งเลยผมกำลังพูดถึงอลิซงเบเกอร์นะครับ ไม่ได้ลงให้กับทีมชาติบราซิลมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นในแคมป์ทีมชาติบราซิลกุนซือชั่วคราวรับตำแหน่งก็คือเฟอร์นันโด ดินิชเขาได้เปิดเผยแถลงถึงกรณีการเลือกผู้รักษาประตูนะฮะในช่วงระหว่างทีมชาติเนี่ยแหละเขาพูดถึงสถานการณ์ตรงนี้เขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าอลิซงถ้ายังอยู่กับติเต้เขาจะได้เป็นตัวจริงของติเต้ในวันนี้หรือเปล่าและแอเดสันเองก็ลงเล่นไปแล้วบางเกมด้วยผมคิดว่ามันยากเสมอและมันก็ยากสำหรับติเต้ด้วยผมคิดว่าทั้งคู่เป็น1ใน3ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากเสมอสำหรับคุณที่จะประเมินและก็ตัดสินใจเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคนสามารถเล่นได้รวมทั้งลูคัสเปรี่เบนโตเวเวอร์ตัน ที่อยู่ที่นี่ด้วยซึ่งล้วนเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมแต่โดยเฉพาะ2คนนี้คืออลิซงและก็แอเดสันนะแต่โดยเฉพาะ2คนนี้พวกเขาเล่นอยู่ในระดับสูงสุดมานานแล้วถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกในช่วงเวลานั้นๆที่จะตัดสินใจแต่ตอนนี้เราจะเริ่มต้นที่แอเดสันก่อนแต่โอกาสมันก็ยังเปิดกว้างเสมอ ไม่มีใคร รู้สภาพจิตใจของอลิซงเบเกอร์ว่าคิดอย่างไรนะ นักเตะอยากลงเล่นเสมอกับทีมชาติครับมันเป็นเกียรติมันเป็นความภูมิใจนะ แต่แฟนบอลก็บอกว่าไม่ต้องลงก็ดีแล้วจะได้ไม่เจ็บตัวไม่บาดเจ็บจะได้ฟิต มันคนละมุมเนาะ <laughs> มันคนละมุม ส่วนดาวินนูนเยสครับนี่คืออีกคนหนึ่งที่น่าจะได้พักฟื้นนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นัก มีการเปิดเผยในแคมป์ทีมชาติอุรุกวัยนะฮะโดยมาเซโล ปิเอลซาเฮดโค้ชของอุรุกวัยบอกว่าเขามีอาการไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ไปถึงที่นู่นแล้วอ้าวดาวินนูนเยสเนี่ยได้ลงตัวจริง2เกมให้กับทีมชาติอุรุกวัยเกมแรกเอาชนะชิลี 3-1 เขาทำ2แอสซิสต์และเกมที่2ได้เล่นไป45นาที แล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนะในเกมที่แพ้เอกวาดอร์ 1-2 มาเซโล ปิเอลซาเขาบอกว่าดาวินมาถึงเราด้วยปัญหากล้ามเนื้อบางอย่าง และมันทำให้เกมของเขาการเล่นของเขาถูกจำกัด ผมคิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนเขาออกเพราะเขาทำงานหนักเกินไปแล้วหลังจากเกมที่แล้ว เดี๋ยวเรากลับมาก็ให้ทีมแพทย์ดูเราจะได้ดูสภาพความฟิตอย่างน้อยๆนะวันศุกร์นะการแถลงข่าวของเจอร์เก้นคล็อปเราก็คงได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้และทิ้งท้ายครับกรณีของโคดิกาโปที่มีข่าวจากโรนัลด์คูมันกุนซือทีมชาติเนเธอร์แลนด์เนี่ย พูดถึงว่าลิเวอร์พูลใช้งานเขา ไม่เต็มประสิทธิภาพก็เรียกว่าเสียของพูดง่ายๆนะเขาถนัดในแนวรุก ฝั่งซ้ายนะแล้วก็โชว์ผลงานได้ดีกับทีมชาติก็แนวเนี้ย ตำแหน่งนี้นะแต่ลิเวอร์พูลเล่นทั่วไปหมดไปเล่นมิดฟิลด์บ้างเล่น false nine บ้าง เขาก็เลยรู้สึกว่ามันเสียของนะต้องไปเล่นที่ตำแหน่งที่นักเตะถนัดที่จะได้โชว์ศักยภาพเต็มที่ส่วนสำหรับผมเนี่ยความคิดส่วนตัวเลยผมมองว่า ดูอย่างทีมลิเวอร์พูลตอนนี้ดิโอ้โหแนวรุกที่เรามีอยู่ขนาดนี้มันเลือกไม่ถูกอ่ะผมว่ามันมองที่แท็กติกมากกว่า แล้วกุนซืออย่างครอป ครอปเป็นนักปั้นนักเตะนะฮะผมว่านักเตะจะได้ประโยชน์มากกว่าที่เล่นได้หลากหลายและด้วยการ train ของกุนซือที่ประสบความสำเร็จนักเตะอยากจะเป็นแบบไหนนักเตะอยากจะเป็นแบบโคดี้กักโปที่ใครก็รู้จักที่คูมันรู้จักว่านี่กักโปเล่นแบบนี้แหละหรือกักโปอยากจะเป็นนักเตะที่มีพัฒนาการกักโปสามารถเล่นอย่างอื่นได้กักโปสามารถรีดศักยภาพตัวเองว่าสามารถ ไปทำหน้าที่อย่างอื่นที่หลากหลายมากกว่าหน้าที่เดิมๆคือถ้าจะเป็นแบบเดิมก็ต้องไปให้สุดแบบโมซาร่าไปเลยคนทั้งโลกรู้ว่าโมซาร่าเล่นยังไงแต่ว่าตอน peak ๆสดๆเอาอยู่ไหมก็เอาไม่อยู่กักโปต้องสุดแบบนั้นแต่ถ้ากักโปปรับตัวแล้วก็ซึมซับวิธีการเล่นรูปแบบต่างๆเล่นได้หลากหลายมากขึ้นผมว่ากักโปก็จะมีพัฒนาการขึ้นกว่าเดิมผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีต่อนักเตะอ่ะก็ทิ้งท้ายส่วนตัวนิดหนึ่งขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนแล้วก็ฝากไป Follow กดติดตามที่แฟนเพจด้วยนะครับ ฝากนะฮะ ถูกใจก็ Super Thanks ได้นะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะฮะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ คอบอล X